ทำไมพ่อแม่ถึงทำแบบนี้กับเรา โตมาฉันจะไม่มีทางเป็นเหมือนพ่อแม่ น้องๆหลายคนเคยคิดแบบนี้ไหมคะ สิ่งที่พ่อแม่ทำกับเรา ลึกๆแล้วพ่อแม่ก็ไม่มีความสุขนะ ที่ได้ว่าลูกให้เรามองในมุมของพ่อแม่ดูนะคะว่าพ่อแม่เองก็ต้องเจอเรื่องราวต่างๆ ตั้งแต่เด็กจนโตเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบไหน พฤติกรรมการแสดงออกของคนคนหนึ่งมาจากการถูกใส่ความเชื่อการเลี้ยงดูมา แล้วก็แสดงออกมา ถ้าเราเองไม่อยากจะส่งต่อเรื่องนี้ให้รุ่นลูกของเรา ไม่ใช่เอาความคิดของเราไปโฟกัสที่ทำไมพ่อทำแบบนี้ทำไมแม่ทำแบบนี้ ฉันจะไม่เป็นแบบนี้แน่นอน พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโฟกัสนิสัยบางอย่าง นิสัยนั้นมันก็จะกลายเป็นเราด้วย ให้เรามองในมุมของพ่อแม่ พ่อแม่เลี้ยงดูเราดีขนาดไหน รักเราขนาดไหน แล้วส่งความรู้สึกขอบคุณนี้ออกไป สังเกตได้เลยว่าพ่อแม่จะเริ่มแสดงพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากเดิม ที่น่ารักกับเรามากขึ้น